เรื่องราวของเรากันดีกว่านะเป็นเรื่องราวของซูเปอร์สตาร์คนดังแจ้งเกิดมาจากซีรีส์และโด่งดังระดับประเทศและก็ไปดังไกลระดับโลกกันเลยทีเดียว ซึ่งก็ต้องบอกว่า 3 คนนี้กำลังมาแรงมากๆ 3 คนนี้เรียกว่าฉุดไม่อยู่จริงๆนะดังระดับ global ดังระดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเอ่ยชื่อไปทุกคนต้องรู้จักเป็นอย่างดี น้องอาโปนะฮะน้องกลัฟคณาวุฒิและน้องวินเมธาวินสามพระเอกหนุ่มจากซีรีส์วายเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมขาดังไกลไปในระดับ global เรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างน้องอาโป นะฮะหนุ่มคนนี้ค่ะก็เรียกว่าไปร่วมงานกับแบรนด์ระดับ global หลากหลายแบรนด์กันเลยทีเดียว แบรนด์ระดับโลกออก ให้สัมภาษณ์ทั้งสื่อไทย ให้สัมภาษณ์ทั้งสื่อต่างประเทศ ในช่วงเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะเราจะเห็นน้องอาโปเนี่ยไปเจิดจรัสบนเวทีระดับโลก หรือการไปเดินพรมหรือการไปร่วมงานนะฮะกับระดับโลกหลากหลายงานกันเลยทีเดียว และที่สำคัญไปมากกว่านั้นต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการสร้างมูลค่าสื่อในการสัมภาษณ์แต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะมีการประเมินว่ามูลค่าประมาณเท่าไหร่ในทุกๆแพลตฟอร์ม ในแพลตฟอร์มออนไลน์ด้านแฟชั่นระดับโลกค่ะคุณผู้ชมขาอาโปเนี่ยทำยอดไปถึง 48.2 ล้าน US นะคุณผู้ชม หรือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 1,700 ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ และเรียกว่าเป็นคนแรก ที่ทำยอดสูงสุดอันดับหนึ่งของนักแสดงไทยในช่วงปี 2023 ถึง 2024 ก็คือเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะคุณผู้ชม รายได้โอ้โหสูงมากๆ มูลค่าสื่อออนไลน์คือสูงมากๆเช่นกัน การร่วมงานนะฮะของน้องอาโปเนี่ยกับแบรนด์ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Friend of นะฮะ Friend of My Son นะฮะรวมไปถึงค่ะแบรนด์ระดับโลกอีกหลากหลายแบรนด์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เครื่องประดับ ร่วมงานกับคนมีชื่อเสียงหลากหลายท่านด้วยกัน เดินทางไปชมแฟชั่นโชว์ได้รับเชิญจากระดับอินเตอร์เนี่ยนะฮะหลายหลายคนบอกว่าโอ้โห น้องอโปเนี่ยมีการ change ตัวเองใหม่ มีการเปลี่ยนตัวเองทำให้ภาพลักษณ์ของตัวเองดียิ่งขึ้น และสิ่งที่เห็นชัดเจนค่ะคุณผู้ชมขาคือการสัมภาษณ์ การตอบกับสื่อหรือการพูดคุยกับสื่อเนี่ยเป็นอะไรที่เราได้เห็นชัดเจนว่าน้องอโปเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้น น้องอโปสามารถเป็นที่รักของทุกๆคนได้ และเราก็ยังรอผลงานเรื่องใหม่ๆของน้องอโปโปรเจกต์ใหม่ๆของน้องอโปอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะไปร่วมงานระดับ global ระดับนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสนะฮะเราจะได้เห็นผลงานใหม่ๆของอโปไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ซีรีส์ รวมไปถึงภาพยนตร์ รวมไปถึงละคร รวมไปถึงโฆษณา และโปรเจกต์ใหม่ๆ อีกหลากหลายโปรเจกต์อย่างแน่นอนในปี 2025 นี้เราจะได้เห็นนะฮะฝีไม้ลายมือหรือความน่ารักของอาโปอย่างเต็มที่ค่ะ ไปกันต่อค่ะอีกหนึ่งหนุ่มนะฮะหนุ่มคนนี้ก็มาแรงมากๆนั่นคือน้องกลัฟคณาวุฒินั่นเอง เรียกว่าเป็นการโกอินเตอร์ครั้งสำคัญค่ะ ไปร่วมงานนะฮะเล่นซีรีส์ที่ญี่ปุ่นค่ะ Tokyo Holiday ประกบมิโอริ ทาคิโมโตะนั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยโอ้โห ถูกจับตามองมากๆ หลังจากที่พระเอกหนุ่มอย่างน้องกลัฟคณาวุฒิเนี่ยนะฮะ ชื่อภาษาญี่ปุ่นเขาชื่อการุจังค่ะ หรือกลัฟเนี่ยแหละนะฮะ ก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังโด่งดังที่ญี่ปุ่นเลย ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการติดต่อมาแล้วก็ให้ไปร่วมงานเล่นซีรีส์นะฮะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้น เรียกว่าเป็นคนไทยคนแรกนะคุณผู้ชมที่มีโอกาสไปเล่นซีรีส์ญี่ปุ่น และได้รับบทนำแบบนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าพิเศษไปมากกว่านั้น คือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีการดัดแปลงมาจากผลงานระดับตำนานอย่าง Romance Holiday ค่ะ ที่กลับมาโลดแล่นอีกครั้งหนึ่งทำให้คนดูเนี่ยได้เห็นและก็สัมผัสถึงความรัก ความโรแมนติก ความอบอุ่นที่จะเกิดขึ้นทำให้หัวใจของคนดูเนี่ยเต้นไม่เป็นจังหวะอย่างแน่นอนนะฮะ และที่สำคัญไปมากกว่านั้น Tokyo Holiday ค่ะ เป็นเรื่องราวของอาทิตย์นะฮะ นักแสดงระดับซูเปอร์สตาร์จากประเทศไทยเนี่ยแหละ ที่มุ่งมั่นมากๆ กับงานจนเกือบหลงลืมสิ่งสำคัญในชีวิตนะฮะ แล้วโชคชะตาค่ะก็นำพาเขาหรือการุจังหรือน้องกลัฟเนี่ยนะฮะมาเจอกับนักแสดงในเรื่อง แล้วก็ตกหลุมรักกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่า ซากุระโกะนะฮะอิชิดะนั่นเองค่ะ เจ้าของร้านขนมโทคิวะนะคะ เรื่องราวความรักของทั้งคู่เนี่ยมันเกิดขึ้นและเป็นความรักที่อิ่มเอมได้อย่างไร รอติดตามได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะซีรีส์เรื่องนี้คาดว่าจะได้ชมกันวันที่ 3 เมษายนนะฮะก็รอติดตามค่ะคุณผู้ชมค่ะทางทีวีโตเกียวนะฮะแล้วก็ใส่สีตีข่าวจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอนเพราะผลงานน้องกลัฟเนี่ยเชื่อแน่ว่าหลายๆคนรอคอยเป็นการโกอินเตอร์ครั้งสำคัญของกลัฟคณาวุฒิไปกันต่อค่ะอีกหนึ่งหนุ่มนะหนุ่มคนนี้ก็มาแรงมากๆจริงๆนั่นคือน้องวินเมธาวินค่ะ เรียกว่าความฮอตความร้อนแรงเกิดขึ้นโอ้โหเรียกว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแล้วตอนนี้น้องโกอินเตอร์ น้องดังระดับ global น้องเนี่ยไปไกลมากๆนะคุณผู้ชมขามีงานอีเวนต์แบรนด์ระดับโลก มาร่วมงานน้องก็ไปร่วมงานด้วยภายใต้สังกัดนักแสดง GMMTV เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะ น้องมีโอกาสไปคว้ารางวัล Thailand Global Star นะฮะเป็นงานประกาศรางวัล GQ Men's of the Year 2024 เป็นผู้ทรงอิทธิพลด้วย และที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะ ยังมีโอกาสไปร่วมงานนะคะกับต่างประเทศนั่นคือการร่วมงานเขาเรียกว่าบางครั้งก็ไปชมแฟชั่นโชว์บางครั้งก็ไปร่วมงานอีเวนต์บางครั้งก็ไปร่วมงานเปิดตัวแบรนด์ต่างๆ รวมไปถึงค่ะ น้องวินเมธาวินนะคะยังเป็น brand ambassador นะคะในฐานะแบรนด์เขาเรียกว่า ambassador ภาษาง่ายๆ คุณผู้ชม ambassador ของ Prada นะคะแล้วก็ร่วมชมแฟชั่นโชว์ Prada Fall Winter 2024 Menswear นั่นเองค่ะ รวมไปถึงนะคะอีกหลากหลายโปรเจกต์อีกหลากหลายงานที่เราจะได้เห็นกันนะคุณผู้ชมคะในระดับ global เชื่อแน่ว่าไม่แน่นะในอนาคตเราจะอาจจะได้เห็นซีรีส์เรื่องใหม่ๆ ของน้องวินเมธาวิน ในระดับต่างประเทศในระดับอินเตอร์ หรือว่าการร่วมงานหรือการปรากฏตัวกับผลงานเรื่องใหม่ๆ กับประเทศต่างประเทศอีกหลากหลายประเทศเลย เพราะตอนนี้เชื่อแน่ว่าน้องวินเมธาวินเนี่ยเนื้อหอมมากๆนะคุณผู้ชม และที่สำคัญไปมากกว่านั้น หลายๆคนรอโปรเจกต์ใหม่ๆ ของวินเมธาวิน รอค่ะอีกไม่นานเกินรอนะ เราจะได้ชมในส่วนของซีรีส์หรือผลงานใหม่ๆ รวมไปถึงซิงเกิลเพลงเนี่ยเราจะได้ฟังกันอย่างแน่นอน ปีนี้แหละนะคุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงโปรเจกต์อื่น ๆ ที่เราจะได้เห็นกันทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะเชื่อแน่ว่านอกจาก 3 รายชื่อนี้แล้ว น้องอาโป นะคะแล้วก็น้องวินเมธาวิน แล้วก็น้องกลัฟคณาวุฒิเนี่ย3คนนี้นะคะโด่งดังไปแล้ว และเชื่อแน่ว่ามีอีกหลากหลายคนศิลปินไทยค่ะ ที่กำลังจะดังไกลและโกอินเตอร์ไประดับ global ระดับโลกอีกหลากหลายคน ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คนนะคะไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนำซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปแจ้งเกิดไปเจิดจรัสบนเวทีระดับโลกนั่นเองค่ะ